สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
สอง สองเดือนแล้วก็เราต้องอีก2 เดือนใกล้คลอดแล้วค่ะคุณพี่
เออ
คุณ
ลูกชอบทำงานค่ะ
อ๋อ
ลูก
อันนี้
แสดงว่า
ชอบร้องเพลง
เราแข็งแกร่งมาก
ลูกส่งมาทางไหนลูกส่งมาบอกเราทางไหนพี่แพท
เขาก็ดุกดิกดุกดิกเวลาเราร้องเพลง
อ๋อแสดงว่าลูกเขาน่าจะ enjoy
เขาน่าจะ enjoy น่าจะชินแล้วคือ
เออ
ถ้าวันไหนเวลาที่จะได้ขึ้นเวทีประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนถ้าไม่ได้ไปไหนอยู่ที่บ้านเขาก็จะดิ้นเหมือนเป็นเวลาที่แบบปกติต้องเต้นกับแม่
ซึ่งพี่แพทก็ยังรับงานแบบปกติมาก
อืม
เดือนนี้เหลืออีกแค่2 งานแล้วค่ะแล้วก็หยุดแล้ว
แต่ว่าก่อนหน้านี้หลายคนเป็นห่วงเพราะว่าเหมือนแบบในคอนเสิร์ตเราก็ยังกระโดดยังแบบเต็มที่แบบ
กระโดด
เหมือนไม่ใช่คนท้อง
เราตกลงกับที่วงไว้ว่าจะไม่กระโดดแนวตั้ง
ๆฮะ
อ๋อ
เราเต้นข้างๆเอา
อ๋อ
ซ้ายขวาเอา
แล้วเวลาจริงทำได้ไหม
ได้
เพื่อนเพื่อนว่ายังไงบ้างเพื่อนเพื่อนว่ายังไงคะพอเห็น
ลืมตัวบ้าง
step เขาบนเวที
ต้อง
เพื่อนๆก็จะคอยดูครับแล้วก็จะมาบอกว่าเฮ้ยวันนี้กระโดดนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่าหมายความว่ามาเตือนหลังจากที่เขาทำไปแล้ว
ใช่ใช่
ใช่ค่ะแต่ว่าจริงๆจริงๆแพทย์ปรึกษาคุณหมอตลอดอยู่แล้วค่ะแล้วคุณหมอก็เขาพูดประมาณว่าอะไรที่คุณเคยทำมาก่อนหน้านี้
อ๋อ
ก็ทำซะ
ทำต่อได้ยกเว้นว่าแบบเหมือนเป็นแบบกระแทก contact exercise อย่างเงี้ยให้หยุด
อืม
ครับ
ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราก็ทำเหมือนเดิมนี่เราก็ไม่กระโดดเท่าไหร่แล้ว
มันมีลืมตัวใช่ไหมพี่แพทเวลาแบบมันแบบ
สนุก
มัน energy เราไปแล้วมันก็เลยกระโดดอะไรอย่างเงี้ย
ลืมลืมลืม
confirm การันตี
คือทุกคนคะนักกีฬาที่เขาวิ่งมาราธอนเขาวิ่งกันจนคลอดเลย
ค่ะ
เอ
นะ
โอ้
อ
เออ
ใช่
ซึ่งพี่แพทก็จะร้องเพลงจุดท่อน
ตอนแรกจะทำอย่างนั้นที่พี่ห้ามไว้
หรอ
บอกว่าอย่าให้
เออ
คือกลายเป็นว่าเพื่อนๆในวงห่วงเขามากกว่าว่าเออต้องหยุดแล้ว
ครับ
ค่ะ
เพราะตอนแรกจริงๆเนี่ย กำหนดคลอดสิ้นปีพอดี
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่าเขาดาวน์เลยไหม
เออ
รับงานเขาดาวน์ที่โรงพยาบาลเลยไหม
ก็คือบนเวทีเลย
พอก่อนแต่เริ่มสังเกตว่าแบบแฟนเพลงอะไรเงี้ยเขาจะตื่นเต้นแทนเราเยอะก็เลยคิดว่าประมาณนี้แหละกำลังดีเดี๋ยวเขาจะแบบเขาจะตื่นเต้นเกินอะไร
เดี๋ยวแป๊บนึงติดมืออะตอนนี้ทำงาน
แล้วพี่ๆในวงก็คือแบบว่า
เออ
คอยแบบจับตามองเลยไหมครับตอนโชว์บนเวทีชั่วโมงกว่าๆเนี่ย
เอาจริงเหมือนท้องทั้งวงอ่ะ คือตั้งแต่วันแรก moment แรกที่แพทแบบเหมือนตรวจใช่ป่ะแล้วขึ้นมาท้องอ่ะก็คือ คนแรกที่บอกถัดจากแฟนอ่ะ
ค่ะ
คือวง
ค่ะ
เพราะว่าต้องวางแผนทุกอย่างร่วมกันจนตอนนี้รู้สึกว่างงไปหมดแล้วว่าครอบครัวฉันมีใครบ้าง
เออ
แบบเหมือนท้องทั้งวงเลยค่ะ
แต่มันกลายเป็นว่าพอท้องนี่คือเหมือนงานก็มาเยอะช่วงเราท้องเหมือนกันนะพี่แพทนะ
โอ้ งงมาก
ก็ดีแล้วค่ะลูกพางานมาด้วยแบบ
เออ
ใช่
คิดว่าพออีก2 เดือนก็คือใกล้ใกล้จะหยุดแล้วถูกไหมครับ
ก็สิ้นเดือนนี้หยุดแล้วค่ะ
อ่า
แล้วก็อีก2 เดือนคือแผนเป็นคลอดธรรมชาติค่ะก็
อ่า
แผนคุณหมอบอกว่า10 วันสุดท้ายของธันวาก็เตรียมตัวไว้
ก็คือเบรก
อืม
ค่ะ
แล้วก็
กลัวมี
แล้วก็คือเบรกยังไง
แล้วแม่จะพักแม่จะพักกี่วันดีคะ
โอ้โหทุกวัน
<laughs>
ยังไง
รับงาน
รอเพื่อน
แรกไปแล้ว
เดือน
เมื่อไหร่คะ
เดือน
ไหนคะ
พี่แพท
ไหนคะ
ปลายมกราค่ะ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวก็นะ
ก็คือ ไม่ถึงเดือนด้วย
อันนี้เราไป
ไม่พักด้วยเหรอ
อันนี้เราไปคลอดหรือว่าเราไปให้น้ำเกลือคะหรือทำโทษ
เราเป็นไข้หวัดใหญ่หรือเปล่าทำไม
ไปฉีดวิตามินหรือเปล่า
มันสั้นขนาดนี้
เออ
คือแพทก็ถามคุณหมอแหละคือด้วยความที่งานนี้เป็นงานที่คือปลายปีปกติอะ
ค่ะ
แบบไอ้นี่ละ
เหมือนปลายปีมันจะเป็นช่วง festival ใหญ่ๆแล้วปีนี้เราจะไม่ได้ขึ้นเลย
เออ
อ่าถูกต้อง
อ๋อ
ทีเนี้ยปลายเดือนมกราเนี่ยค่ะจะมีงาน Rock Mountain
ใช่
แล้วเราก็รู้สึกว่าเขาก็ถามมาเขาก็ถามแบบให้คือถามมาเผื่อเราปฏิเสธแหละว่าจะไปไหมนี่ก็ปรึกษากันไปกันมาถ้าบอกเดี๋ยวแพทถามหมอแป๊บ <laughs> ก็เลยไปถามคุณหมอคุณหมอก็บอกว่า แพทเป็นคนค่อนข้างแข็งแรงดีและถ้าคุณคลอดธรรมชาติจริงๆอ่ะน่าจะไหว
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยาก
อ๋อ
challenge ตัวเองด้วยว่า
ฉันไหวจริงไหม
จะได้ in shape กลับมาให้เร็วที่สุดด้วย
อืม
แล้วก็ ต้องฝึกซ้อมสามีให้ดูแลลูกให้หน่อยนะสักวันหนึ่ง2 วันอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ
พอเขาบอกว่าบอกเพื่อนๆในวงว่าเขาจะหยุดแค่ไม่ถึงเดือน
ไม่ถึงเดือนเพื่อนๆช็อกไหมคะ
เรารู้สึกยังไงอะคะ
เพื่อนๆว่าไงบ้าง จะดีเหรอ เพื่อนบอกว่าจะดีเหรอ
แต่ก็ปรึกษากันเยอะนะตอนนั้นว่าจะเอาไม่เอาเนาะ
ก็เพราะจริงๆตอนแรกเรากะว่าจะให้แพทพักนานกว่านี้ครับแต่พอดีมีงานใหญ่อันนี้เข้ามาพอดีแล้วก็แบบ
ค่ะ
เอาไงล่ะ
อ่า
พอแพทบอกว่าได้ก็
เอาสิ
เอามา
เออ
มา
ก็จะต้องเตรียมการหลังบ้านแบบผู้จัดการก็จะต้องถือกระเป๋าปั๊มนม
เยอะหน่อย โอ้
อะไร
คือลูกฝากคุณสามีแต่ตัวเองนี่ต้องฝากเพื่อนๆอย่างเงี้ย
ตัวเองก็
ใช่ค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้รับเยอะนะคะคือหมายถึงว่ามกราก็คือมีแค่นั้นแล้วก็เดือนถัดไปก็ยังรับน้อยอยู่
ค่ะ
อ๋อแต่ว่าถ้า test ที่
อืม
Rock Mountain เสร็จปุ๊บก็แข็งแรงดี
test ระบบเรียกว่า
ใช่
ว่า
test ระบบ
เออ
ก็น่าจะ
แล้วยังไงต่อ
รับต่อ
ก็ลุยได้นะ
โอ้โห
แต่ว่าจริงๆจริงๆแบบพี่สงแบบ ภูมิใจในตัวเพื่อนไหมคะที่ว่าแบบอึดขนาดนี้
โอ้ภูมิใจภูมิใจมาก
เพราะว่า
ภูมิใจเกินไปบางทีก็แบบน้อยกว่านี้ก็ได้ไม่เป็นไร
คือเพื่อนก็อยากให้เพื่อนพักแต่ว่าก็
เพื่อนไม่ว่าเพื่อนไม่ว่า
ไม่ว่า
เออ
สปิริตสุดๆแม่หรือว่าร้อนเงินแม่
อืมพี่แพทคือคานเราแข็งแรงมันถึงขั้นที่แบบว่าเราแบบว่า ไม่ energy ไม่ drop ไม่ยมไม่เหนื่อยไม่อะไรเลยอะฮะ
คือมีแค่ช่วง3 เดือนแรกอะค่ะที่แบบก็แพ้ท้องนิดหน่อยแล้วแต่ว่าไม่ได้มีอาเจียนอะไรอย่างเงี้ยคือคลื่นไส้นิดหน่อยแล้วก็พยายามออกกำลังกาย เกือบทุกวันเลยค่ะทุกวันนี้ยังเล่นโยคะตีลังกาอยู่เลยก็จะมีแฟนเพลงมากังวลแทนบ้างแต่ก็อยากจะบอกว่า
อืม เออนั่นอะ
ไม่ต้องห่วง
ห่วงเพราะว่าอยู่ใกล้ชิดกับคนที่เขาแบบฝึกสอนอย่างดีแล้วก็ตั้งใจว่าเพื่อให้ร่างกายคุณแม่แข็งแรงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคพวกหนูจะได้สบายใจ
สบายใจได้ค่ะ
เพราะว่าล่าสุดเห็น challenge ตัวเองกับการไปเดินแบบ
คือวันนั้นน่ะเพื่อนคือชอนเนี่ยเขาเป็นเพื่อนแพทตั้งแต่มหาลัยอยู่แล้วค่ะแล้วก็
ครับ
เขาก็ถามว่าปีเนี้ยเขาก็จะยังทำธีมเดิมก็คือ diversity คือความหลากหลายเขาก็ถามว่าแม่เดินไหม นี่ก็บอกว่าเดินได้เหรอแกหมายถึงว่าโอเคใช่ไหมเราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะ represent ด้วยว่า คนท้องหรือคนเป็นแม่อะไม่ใช่คนป่วย
อืม
แล้วก็เรายังสามารถที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากใช้ได้ ถ้าเรา
อืม
ดูแลตัวเองอย่างดีอะไรเงี้ยค่ะก็คืออยากจะเชียร์ cheer up แม่ทุกคนแหละเพราะหลายคนพอท้องแล้วก็จะแบบอยู่บ้านหรือว่า
อืม
นอนซมหรือว่า
คิดว่าต้องอยู่เฉย
คิดว่าต้องอยู่เฉยๆหรือว่าปล่อยให้ตัวเองแบบ เราก็รู้สึกแย่คือแพทเองอ่ะก็ยังรู้สึกเลยนะว่าแบบเราเคยผอมเราเคยอะไรเงี้ยเรามีพุงขึ้นมาอะไรเงี้ย
ๆอืม
ก็เลยรู้สึกการที่เราลุกขึ้นมาทำอะไรอ่ะมันช่วยได้มากๆเลย ก็อยากจะเชียร์แม่ๆทุกคนว่าแบบลุกขึ้นมาทำสวยออกกำลังกายกันค่ะอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวว่าสังคมเขาจะว่ายังไงเราสุขภาพดีสุขภาพจิตดีเอาไว้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
รับขวัญหลานยังไงคะ
รับขวัญหลานยังไงบ้างแต่ละคน
เอ้
อ่
เอาแล้ว
ย
า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ในรีดไถรีดไถหรือยัง
ลักษณะพี่แพทอยากจะได้ดีใจเออ
เขาทำงานขนาดนี้แล้ว
ตอนนี้เงินวงมีเท่าไหร่นะคะ
ก็
อ่า
เออ
เริ่มไล่หล่อแล้วครับตอนนี้
ยังไงดีคะ
เออช่วงนี้ทองขึ้นด้วยเออยังไง
เตรียมไว้
ครับ
สัก2-3 บาทเนาะให้หลาน
เออ
ก็เดี๋ยวไปดูครับตอนน้องออกมาครับ
อ๋อก็จะรอดูน้ำหนักหลานให้ตามน้ำหนักหลาน
เออน้ำหนักหลานเนาะ
ได้ครับ
โอ้
เป็นกิโลนะคะทองอ่ะ
โอ้
<laughs> พี่แพทอันนี้ต้องมีเล่นเกมทายอะไรกับเพื่อนไหมคะมีอะไรไหม
โหดมาก
เคยทายไป
เคยถ่ายไป
เออ
แล้วปรากฏว่า
ตอนนั้นถูกถูกกันมั้ง จำไม่ได้ จำไม่ได้แล้วนานแล้วทายกันไปนานแล้วแล้ว
จำไม่ได้แล้ว
ทายเพศหลาน
ไม่ได้เล่นอะไรใช่ หลานสาวค่ะหลานสาวพี่สาว
เออ นี่มีชื่ออะไรเรียบร้อย
เรียบร้อย
คือถ้ากลับมาคุณแม่กลับมาทำงานจะมีโอกาสได้เห็นแบบอุ้มลูกขึ้นไปแบบ ร้องด้วยไหมคะเพราะคุณแม่ก็ทำงานไว
นั่นน่ะสิ นั่นสิ
แล้วแต่ลูกกับแล้วแต่สามีละกันหมายถึงว่าก็เดี๋ยวดูว่าเขาชอบไหม
เออ
Lion King นี่พูด
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วแต่ลูกแล้วแต่สามีคือใจจริงคืออยากฉัน
Lion King
อยาก
ใช่
อยากจะขึ้น
จะเอา
ใช่ใช่ใช่
อยู่นะ
เออ
แพทไปอ่านข้อความมาเขาบอกว่าแบบอย่าปรับตัวเข้าหาชีวิตลูกให้ลูกปรับตัวเข้าหาชีวิตเรา
ดังนั้นต้องขึ้นเวทีได้
ใช่เห็น ฝรั่งเขาแบบเล่นทรงเล่นเซิร์ฟไปอะไรกันเขาก็เอาลูกไปเขารู้สึกว่าจริงๆมันก็ดีเพราะว่าเรารู้สึกว่าชีวิตของพ่อกับแม่หรือชีวิตของคนที่เป็นแฟน
อ่า ค่ะ
อืม
กันคู่รักอะยังต้องอยู่ไลฟ์สไตล์ของคนที่เป็นแม่ก็ยังต้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะ ดังนั้นลูกก็ต้องขึ้นเวทีได้
ลูกก็จะต้องขึ้นเวทีเป็นซิมบ้า
<laughs>
ถามคุณพ่อ
ถาม ถามเพื่อนเรียง
ตอนนี้
ถามเพื่อนถามคุณสามีหรือยังว่าไอทีเรา
เขาตามใจเราแหละ
อ๋อ
อ้าวแหละ
อันนี้ไม่แจ้งเพื่อนยังคะว่าจะต้องช่วยเลี้ยงลูกเราด้วย
เออรู้ยังเนี่ย
เลี้ยงได้เลี้ยงได้เลี้ยง
ยังได้
เออ
แต่เขาน่ารักกันมากๆเลยค่ะคือแบบ
อืม
ตั้งแต่พอรู้ว่าแพทแบบแพทไม่น้องเนี่ยค่ะเขาก็คือเหมือนแทบจะใช้รถตู้คนเดียวไปเลยแล้วก็
ครับ อ๋อ
อ๋อ
หลังจากที่คลอดเขาก็บอกว่ามี2คันไปเลยแล้วแพทก็จะเธอจะปั๊มนมปั๊มนมอะไรเธอก็ไปเลย
โอ
ให้เต็มที่
้ย
เขาก็เหมือนกับอย่างที่บอกคือจริงๆพี่นัทสองคนนี้ก็คือเหมือนเป็นครอบครัวไปแล้วอะรู้จักกันมาเกิน20 ปีแล้ว
เออ
ใช่แล้วท้องด้วยกันท้องด้วยกัน
หรือใน อีกแง่หนึ่งเพื่อนไม่อยากจะไปยุ่งหรือไปเป็นต้องไปช่วยอะไรเลยหรือเปล่า
ไม่ได้เขาบอกว่าอะไรรู้ป่าวบอกว่าพวกเขาไม่ได้เขินหรอก
ว้า ค่ะ
เออ
เพราะว่าที่บ้านเขาพี่สองพี่สาวน้องสาวก็แบบ
อ่า
เออ
ก็ท้องแล้วปั๊มนมอะไรเงี้ยแต่ว่าแพทจะเขินเลยมาไปไปไกลๆไปอยู่ที่สงบๆเลย
อืม เออ อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คลอดง่ายๆนะคะพี่แพท
ยังไม่ได้สัมเรื่องเพลงเลยค่ะทุกคน
เรา เอา
เออเพลงหน่อยสิเพลงหน่อยเอาเพลง
เอากลับมาใหม่
อ่ะล่าสุดนี่
กลับ มาก่อน
กลับมาทำ
comeback comeback
เพลง ประกอบ แม่หยัว
ซีรีส์ขายเองด้วย
เออ
ประกอบซีรีส์แม่หยัวด้วย
ขาย
เออ
มันต้องใช้ energy เยอะแค่ไหนกับการถ่ายทอดเพลงเนี้ย ทั้งดนตรี
เพลงนี้ไม่ได้ใช้
เพลงนี้ไม่ได้ใช้เลยค่ะมีบางสิ่งบางอย่างให้พลังงานกับเราตลอดเวลา
โว
แต่คือโปรเจกต์นี้มันคือแบบ ใหญ่มากตอนที่เขาติดต่อไปคือเขา บอก
บอกไหมคะว่า
แนวทางว่ายังไง
คือตอนแรกพอได้รับ brief นะครับก็ที่จริงวงก็คุยกันเครียดเหมือนกันว่าโอ้โหเรามันเป็นโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อีก2วันถัดมาเพื่อนผมซึ่งไม่ได้เป็นนักแต่งเพลงอะไรเลยอยู่เขาก็ส่งเพลงมา
ใหญ่ ค่ะ
คือเขาส่งมาแบบ
ฮะ เพลงเนี้ย
คือเขาเหมือนเขา
เพลงที่เป็น demo ของเพลงนี้แล้วกัน
เป็น demo คือส่งมาแบบเหมือนฟ้าประทานน่ะ
เออ
งงๆแล้วก็ปรากฏว่า มีคำพูดบางอย่างใน demo นั้นที่มันตรงกับที่เราคุยกันไว้ว่าจะเอาคำนี้อยู่ในเพลง
บังเอิญ
บังเอิญแต่ว่าพอรับมาแบบมันกระชั้นมันชนกันมากเลยเราก็รู้สึกว่าสงสัยจะไม่บังเอิญแล้วแหละ อาจจะต้องเอาอันเนี้ยมาเป็นสารตั้งต้นในการทำงานเลย
อืม
แล้วในระหว่างทางก็มีเรื่องราวมากมายที่ทำให้เรารู้สึกว่า
อืม
เราไม่ได้อยู่กันแค่นี้เนาะ
อุ๊ย
อาทิได้ไหมคะพี่แพรที่สัมผัส
อาทิคำว่าอะไร
สัมผัสได้อะไรอย่างเงี้ย
คือ
ก็พอเริ่มอัด จริงๆตอนที่ทำเพลงแล้วก็ส่งพี่บอยเนี่ยก็เซอร์ไพรส์ตรงที่ว่าไม่แก้อะไรเลย ไม่มีแก้ demo ใดๆคือแบบส่งปุ๊บสามารถเข้าอัดได้เลยซึ่งเราก็รู้สึกว่าแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วแต่พอเข้าอัดปุ๊บ
ครับ
ก็เขาไปอัดดนตรีกัน
ก็ มีปรากฏการณ์หลากหลายที่อธิบายทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้ครับ
จริงเหรอพี่
ครับก็จะว่าเป็นความบังเอิญก็ได้แต่มันบังเอิญเยอะไปสำหรับเพลงนี้ ในทุกๆอย่างเลยแม้กระทั่งตอนไปไหว้ศาลตอนอะไรอย่างเงี้ยครับปัญหาทางด้านเทคนิคอะไรทั้งหลายซึ่ง ไม่ควรจะเกิดก็เกิดเยอะแล้วจนพอเราขอปุ๊บมันก็โอเคก็
พอขอก็หาย
อืมขอแบบว่าเราอธิษฐานเองหรือว่าไป
อธิษฐานจิตก่อนอธิษฐานเองก็คืออย่างเขาอัดเพลงแบบอัดเครื่องสายกันไป
อ๋อ ค่ะ
อัดเสร็จแล้วก็ โปรแกรมดับหายหมดเลย หรือแพทเองแบบ
อืม
กำลังจะอัดร้องแล้วก็เลยอธิษฐานขอแบบว่า จะขออนุญาตทำงานให้ท่านอย่างเงี้ย ก็โปรแกรมดับ อะไรเงี้ยแล้วก็พอแป๊บนึงก็ติดหรือตอนไปเข้าห้องสตูดิโอก็จะแบบ ไฟก็จะแบบ เล่นระบำกับเราอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งปกติไม่เป็น
ไม่เป็น
อันนี้เป็น
เป็นแค่ตอนที่จะทำงานตรงนี้
งานนี้ใช่แล้วก็ตอนไป แล้วก็พอมีเรื่องราวอย่างเงี้ยเรื่อยๆอ่ะเราก็เลยคุยว่าก่อนจะถ่าย MV เราควรจะไปไหว้ศาลท่านจริงๆจังๆนะแล้วก็วันที่ไปก็มีเหตุการณ์เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
เอออันนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมพี่แพทตั้งแต่ทำงานเพลงมาที่แบบเจอเหตุการณ์แบบนี้
ถ้าเพลงน่าจะใช่
ที่ชัดเจนขนาดนี้
ที่ชัดเจนขนาดนี้ละกันแล้วอยู่กันหลายคน <laughs> ก็เลยแบบมีเพื่อนร่วมรับรู้เขาเรียกอะไรเหมือนมีหลักฐานอะแบบมองหน้ากันแล้วแบบ
เออ อืมอืม
อยากดู
มีประวัติ
ใช้เวลานานไหมคะในการอัดใช้เวลานานไหมคะ
ค่ะ
กับการทำงานเพลงนี้
กับกระบวนการทำเพลงนี้
ไม่นานเลยทุกอย่างโฟลว์มากๆเลยค่ะ
ไม่นานไม่นานครับ
ค่ะ
อืม
คือจริงๆ take เดียวผ่านยกเว้นว่าโปรแกรมดับ <laughs> ยกเว้นโปรแกรมดับก็อันใหม่
<laughs> อ๋อ อ่ะฝากเพลงนี้ที่เราตั้งใจถ่ายทอดในฐานะนักเรียนเพื่อแม่หยัวค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เป็นหนึ่งในเพลงที่พวกเราภูมิใจมากๆค่ะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้ทำเพลงนี้ได้โอกาสในการที่จะเป็นผู้ถ่ายทอดคำพูดหรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาสู้เพื่อบางสิ่งบางอย่างเขาแลกกับอะไรหลายๆอย่างมาที่อาจจะไม่มีใครรู้
อืม
ก็ขอบคุณพี่บอยขอบคุณช่องวันนะคะที่ให้โอกาสพวกเรามาทำเพลงเพลงนี้แล้วก็ยังไงฝากเพลงนี้ไว้ด้วยค่ะ Unspoken Truth แลกด้วยหัวใจ
อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ เก็บภาพ
สามคนต้องนี้นะคะหนึ่งสอง
พี่เบล